ไหนครับ อุ๊บหุ่นโซฟาเพื่อนพี่น้องเออ เอ้ย เป็นไรไม่สบายตัวเหรอ หืหนูเจ็บท้องเหรอลูก นี่อ้วกไปหนึ่งทีแล้วนะ อืมทำไม หนูเป็นไรครับ เพิ่นอ้วกไปพี่น้องเอ้ยจักเป็นแนวใดเจ็บท้องบ่หรือจังใด หืมเป็นไรลูกหืม กูปวดท้องเหรอครับวันเนี้ย ปวดท้องเหรอ I morgen gå på jobb ไหม I morgen gå på jobb med mamma ไหม ไปไหม ไปทำงานกับแม่ไหม ไปไหม Eller gå med pappa ฮะโก้จะไปกับปะป๊าเหรอ Eller gå med mamma ฮะ Gå på jobb med mamma i morgen จะไปกับแม่หรือไปกับปะป๊าฮะ หนูจะไปกับปะป๊าใช่ไหม ใช่ไหม พี่ผู้ hjemme eller ikke ผู้ hjemme พี่ผู้อยู่บ้านไหมน่ะฮะ ผู้อยู่บ้านไหม อยากนอนหรือว่ายังไงลูกฮะ หรือไม่สบาย ถ้าโก้ไม่สบายโก้อยู่บ้านนะ Hjemme med pappa นะ i morgen นะ พี่น้องบ่อยากอยู่เฮือนกับพ่อ Hjemme med pappa i morgen hvis du syk Du syk โก้ Gå med mamma eller gå med pappa i morgen ฮะ ฮะ Gå på jobb med mamma ไหมเนี่ยพรุ่งนี้นะฮะ Gå på jobb med mamma eller gå med pappa จะไปกับพ่อหรือจะไปกับแม่ Hvis du går på kontor med pappa du kan se kjæreste mange jenter i det เออถ้าไปกับป๊าป๊ามีสาวๆเยอะนะโก้เออมีแต่คนสวยๆนะ i kontor นะ อ่า สาวๆสวยๆนะ Mange jenter, fin jente i kontor med pappa เออ Hvis du går med mamma, du bare sitter i bilen, vet du. ถ้าไปกับแม่นั่งแต่ในรถนะโก้โหพี่น้อง คือตายฮิบฮิบอย่างสั้นละบัดนี้ อยากนอนบ่ Gå med mamma eller gå med pappa ฮะ เอาเร็วๆบอกแม่ กูบอกถ้าตอบได้ก็ตอบแล้วแม่เอ้ยบอก นี่มันตอบไม่ได้บอก เพิ่นบอกสบายตัวเพิ่นพี่น้องเจ็บท้อง แล้วจังใด กินหยังก็ยากแท้เด้นี่เป็นแพ้จักแพ้อาหารหยังค่อยก็ทดลองหลายอย่างอยู่เด้ อืม กินออกอ้วกออก หมอบอกแพ้อาหารในหูเพิ่นแดงๆเป็นผื่นตรงนี้ ข้างเนี่ย บอกเป็นนั้นเชื้อราบ่หรือจังใดข่อยก็ ทายาให้ ยังบ่เซาอยู่ได้ไปหาหมออีกมื้ออื่นน่ะ I morgen klokka seks du må gå med pappa.
ไปไหม Gå med pappa på doktor ไหม ไปไหม ไปหรือเปล่าไปหาหมอไหมพรุ่งนี้น่ะหืม หืมไปหาหมอเนาะพรุ่งนี้เนาะไม่ค่อยสบายเนาะ Gå med pappa นะ i morgen นะ Gå med pappa Mamma ska gå på jobb อะไรนะ i morgen อืม บอกอยากไปกับพ่อพี่น้องอยากไปกับแม่ โอเค gå med mamma i morgen Du går med mamma นะ โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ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  จุ๊บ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 ระตูบนะจุ๊บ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  bye bye ครับ bye bye ครับ